มันจริงอยู่ค่ะว่าเจ้าความสุขเนี่ยเวลาเรามีมัน มันจะค่อนข้าง healthy กับเราเหมือนกันนะคะ แถมมันก็มีงานวิจัยมากมายแล้วว่าถ้าเราอยู่ใน state ของของการมีความสุข หรือมี moment ของการมีความสุขเนี่ย มันจะส่งผลต่อระบบภูมิคุ้มกันช่วยลดปริมาณการอักเสบของร่างกาย คนที่พยายามที่จะวิ่งหาชีวิตที่มีแต่ความสุขเนี่ย บางทีผลลัพธ์ออกมาเขาก็ไม่ได้สุข อย่างที่เขาต้องการแบบนั้นเพียงเพราะว่าเขาอยากจะวิ่งหาแต่ความสุขเนี่ยแหละค่ะสวัสดีค่ะ ดุจดาว วัฒนปกรณ์ค่ะ และนี่ก็คือ Are You OK Podcast ค่ะ ทวนกันอีกจะพูดซ้ำๆขออภัยค่ะ ตอนต้นมันสำคัญเหมือนกันที่จะบอกว่า Are You OK ยังฟังได้ผ่าน Podcast Player นะคะ แล้วก็ที่เพิ่มเติมขึ้นมาคือเราเรารับชมบวกกับฟังได้ผ่านทาง YouTube ด้วย ก็ไปที่ช่อง The Standard Podcast ค่ะโอ้ซีรีส์ Mindset เราจะยังคงพูดถึงเรื่องของแนวความคิดสิ่งที่เรายึดถือเป็นโครงสร้างในการดำเนินชีวิตหลายๆอันมาเรื่อยๆนะคะ เพราะว่าคิดว่าถ้าไม่ถกกันเรื่องนี้เลย แล้วไปโฟกัสกันแค่เรื่องของทักษะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า มันก็อาจจะแบบดูไม่ค่อยแฟร์เท่าไหร่ เพราะบางคนทักษะหลายอย่างวางกองเรียงเอาไว้ดีมาก ไว้จัดการสิ่งต่างๆ แต่ไปติดวิถีเดิมๆที่มักจะเอาทักษะนั้นไปใช้มันก็ผ่านหลุมผ่านบ่อผ่านกำแพงอะไรของชีวิตตัวเองได้ไม่ได้อย่างใจสักที เพราะฉะนั้นเราจะมาดูกันเรื่อง mindset มันก็จะแตะต้องยากเหลือเกิน แล้วแตะทีก็จะมีการแบบ มี tension กันเล็กน้อย แต่ก็จะชวนคุยกันแบบสบายๆค่ะ เพราะว่ามันเป็นความสงสัย บางทีเรามี mindset ที่เราใช้บ่อยแล้วเราไม่เคยสงสัยกับมันเลยเรารู้สึกว่าแบบสงสัยกับมันหน่อยดีกว่าเผื่อ mindset บางอย่างมันมัน outdate แล้วมันมันมันหมดอายุแล้วมันมันไม่จำเป็นจะต้องอยู่กับสมัยนี้แล้ว หรือมันไม่ไม่ได้สบกับชีวิตเราณตอนนี้เราจะได้มีชีวิตที่มันสงบใจแล้วก็มีสุขภาพจิตที่มัน healthy แล้วก็ล่องชีวิตผ่านชีวิตกันไปค่ะ วันนี้จะชวนคุยเรื่องแหมเรื่องใหญ่มากแต่จะใช้เวลาแค่แบบว่าสั้นๆ คุยเรื่องความสุข หลายคนเชื่อมั่นแล้วก็ยึดแล้วก็มีความเข้าใจที่ที่ชัดเจนแล้วแน่นอนว่าชีวิตที่ดี ก็คือเท่ากับชีวิตที่มีแต่ความสุข เลยอยากรู้ว่าจริงไหม จริงไหมที่ถ้าเราอยากจะมีชีวิตที่ดีก็ก็ทำแต่สิ่งที่ที่ที่ทำให้เรามีความสุข ไม่แน่ใจเสมอไปค่ะ ไม่อย่างนั้นเราก็คงจะต้องเป็นคนหนึ่งคนที่ยกมือว่างั้นงั้นงั้นเรามีชีวิตที่ไม่ดี เพราะว่าชีวิตนี้มันมันไม่ได้มีแต่ความสุข มันจริงอยู่ค่ะว่าความสุขเจ้าความสุขเนี่ยเวลาเรามีมัน มันจะค่อนข้าง healthy กับเราเหมือนกันนะคะ คือเวลาที่เรา happy มีความสุขเนี่ย ฮอร์โมนต่างๆใดๆเอนโดรฟินโดพามีนหรืออะไรอย่างเงี้ยที่มัน ที่มันจะเป็นสิ่งที่เราเราควบคุมไม่ได้มันก็จะเกิดขึ้นแล้วมันก็ healthy ต่อร่างกายแล้วก็จิตใจแถมมันก็มีงานวิจัยมากมายแล้วว่าถ้าเราอยู่ใน state ของของการมีความสุขหรือมี moment ของการมีความสุขเนี่ย มันจะส่งผลต่อระบบภูมิคุ้มกัน ช่วยลด ปริมาณการอักเสบของร่างกายหรือมันมีผลต่อความดันของเลือดอะไรอย่างเงี้ยโหมันมันมีงานวิจัยเกี่ยวกับความสุขเยอะมากซึ่งนั่นก็เลยทำให้หลายหลายคนเข้าใจว่าถ้าอย่างนั้น เราก็ทำยังไงก็ได้เพื่อให้เรามีแต่ความสุขสิเราจะได้ยิ่ง healthy เราจะได้ยิ่งมีชีวิตที่ดี แต่ มันก็อาจจะไม่อย่างนั้นเสมอไปเพราะก็จะมีงานวิจัยอีกหลายๆคนที่อ่านมาว่าแบบ เขาดูว่าคนที่พยายามที่จะวิ่งหาชีวิตที่มีแต่ความสุขเนี่ย บางทีผลลัพธ์ออกมาเขาก็ไม่ได้ สุข อย่างที่เขาต้องการแบบนั้นเพียงเพราะว่าเขาอยากจะวิ่งหาแต่ความสุขนี่แหละค่ะ แต่เรามาคุยกันก่อนว่าเออทำไมเราถึงจะปรารถนา ชีวิตที่มีแต่ความสุขล่ะทำไมเราถึงให้ค่าความสุขมากขนาดนี้ เออมันเป็นเพราะว่ามีคนเขาบอกว่าเอ้ยเราก็ต้องมีชีวิตที่ที่มีความสุขสิสื่อเหรอหรือการเลี้ยงดูเหรอหรือสังคมรอบข้างเขาเขาให้คุณค่าว่าความสุขเท่ากับดี หรือเปล่า ชีวิตดีมีสุขอะไรเงี้ยมันก็จะมีคำว่าสุขไปแปะไปแปะไปแปะเสมอ หรือ แล้วแล้วถ้าเรามีความทุกข์หรือว่าเป็นเพราะว่าตอนที่เรามีความทุกข์คือจังหวะที่เราทุกข์กันไม่ว่าจะทุกข์เรื่องอะไรจำความรู้สึกที่มันเกิดขึ้นในร่างกายเราได้ไหมคะมันจะแบบ มันจะไม่สบายเนื้อสบายตัวมันจะ ทำให้เรารู้สึกไม่สบายอะ หรือเราทนกับความรู้สึกนั้นไม่ได้เราก็เลยพยายามจะเกียร์ตัวเองโยกตัวเองไปอยู่ในโซนที่มันเป็นความสุขเพราะเรารู้สึกว่าเราอยากจะหลีกหนีความทุกข์เหลือเกิน หรือเป็นไปได้ไหมที่บางคนอาจจะเข้าใจว่าถ้าเรามีความทุกข์ เท่ากับ ชีวิตเราไม่ดี ช่วงนี้ทุกข์อะโอ้ยชีวิตช่วงนี้ไม่ดี หลายคนแบบว่า ใช้คำแทนกันแบบแทนแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยเช่น ช่วงถ้าช่วงนี้ฉันทุกข์เท่ากับ ช่วงนี้ชีวิตไม่ดีอ่ะเคยเคยคุยกับเพื่อนไหมคะแกชีวิตเป็นไงบ้างช่วงเนี้ย ไม่ดีแกชีวิตไม่ดีช่วงนี้ เราก็เลยชินไปว่าอ๋องั้นชีวิตไม่ดีชีวิตที่มีทุกข์เท่ากับคือชีวิตที่ไม่ดี จริงหรือเปล่าอะดาวคนนึงเราเราเราน้อยครั้งมากที่เราจะฟันธงเวลาพูดในรายการแต่เรารู้สึกว่าไม่จริงอ่ะ ดาวเนี่ยทุกข์เพียบเลย ทุกข์แบบมาเรียงเรียงเรียงมาเป็นลูกชิ้นเลยอะคือความทุกข์ต่อความทุกข์ต่อความทุกข์ต่อความทุกข์ เราก็ยังเห็นว่าชีวิตที่มันมีความทุกข์บ้างเศร้าบ้าง งงบ้างพลาดบ้าง มันก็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 สามารถเป็นชีวิตที่ดีได้เหมือนกันแล้วเอาจริงๆไอ้ moment ตอนทุกข์มันก็ไม่ได้ใกล้กับ moment ของของความสุข เลย เพราะฉะนั้นค่ะก็เลยแบบว่าชวนมาชวนมาทบทวนว่าเพราะอะไรหรือมันอาจจะเป็นแค่ภาวะติดใจ คือเวลาเรามี มีความสุข ความสุขเนี่ยมันเป็นห้วงอารมณ์มันเป็น state มันเป็นภาวะ ที่แบบพอเรามีเนี่ยมันจะซาบซ่านเนอะมันมันมีกระแสไฟฟ้าคือแบบบรึง มัน happy แล้วมันก็จะอยู่เป็นแวบเป็นห้วงแล้วมันก็ทำให้เรา joy อยู่ข้างในแล้วบางคนก็อาจจะชอบสภาวะแบบนั้นของตัวเองก็เลยอยากจะทำยังไงก็ได้อะที่จะค่อยๆให้สภาวะอันนั้นอะ มันมาบ่อยๆหรือให้มันยืดยาวอยู่ตรงนี้ขึ้นเรื่อยๆหรือเปล่า คำถามก็คือ คุณ ต้องการความสุขมาก เพราะเพราะอะไร ทำไมถึงปรารถนาที่จะมีความสุขเอาแบบนี้ค่ะคือคืออยากรู้เหมือนกัน แล้วไอ้ความปรารถนาเนี่ยมันเลยไปอยู่ในโซนที่มันหมกมุ่นว่าจะทำทุกอย่าง เพื่อจะค้นหาความสุขไปแล้วหรือเปล่า คือการมีมันมันแยกกันนะคะถ้าถ้าเราอยากมีชีวิตที่มีมีความสุขจริงๆความสุขมันมันมันพาความ healthy มาสู่เราแต่ถ้าเราหมกมุ่นมากๆหมกมุ่นกับความสุข บางทีเราจะทุกข์ สุดๆไปเลยเพราะบางทีเราจะมีแพ็กเกจที่เราคิดว่าทำแบบเนี้ยน่าจะมีความสุขเป็นการจดจำที่ผ่านประสบการณ์เรามาเช่นฉันมีภาพจดจำมากว่าถ้าพร้อมหน้าพร้อมตากันในครอบครัวเมื่อไหร่เนี่ยนี่เขาเรียกว่า moment แห่งความสุข ป๊าบนี่เดินทางมาจากอีกจังหวัดหนึ่งเลย moment นี้พี่น้องเราต้องมารวบรวมกันมารวมกันมากินข้าวด้วยกันเผอิญ แม่เจ้า พี่เรา ทุกข์ว่ะ แล้วเผอิญโต๊ะกินข้าวเล่าเรื่องแบบ เรื่องปัญหา ในออฟฟิศของเขา อยู่ในโต๊ะกินข้าวเราผู้ซึ่งคิดว่าเนี่ยมันคือเป็นภาพหรือเป็น moment ของความสุข เราเริ่มรู้สึกเฮ้ยไม่ได้ ไวบ์แบบนี้ไวบ์แย่ๆไม่เอาอย่ามาทำลายไวบ์แห่งความสุขของเราดิ นึกออกไหมคะกลายเป็นว่าเราเหมือนไปกัน ความ ความโมเมนต์อันนั้นของพี่ที่เขาอยากจะแชร์แล้วให้ให้คนในครอบครัวได้รู้แต่ว่าด้วยเพราะด้วยความที่เราอยากเลือกได้เฉพาะอยากได้อยากฟิลเตอร์เอาเฉพาะแค่ความสุขเราอาจจะกันบางอย่างออกไปหรือบางทีหลายคนอาจจะนึกไม่ออกอาจจะไม่ได้ลองหรืออาจจะเคยลองแล้วแล้วอาจจะไม่ได้ไม่ได้ติดใจมันเท่าไหร่ว่ามันมีความสุขในแบบที่มันสามารถเกิดได้เองในชีวิตประจำวันค่ะโดยที่เราไม่ต้องมุ่งมั่นหรือหมกมุ่นที่จะไปสร้าง <laughs> นี่เรานั่งทำท่านี้ทำไมเป็นหน้า happy มากที่เราไม่ต้องสร้างมันก็ได้แต่มันก็เกิดขึ้นบางทีเราไม่ต้องวิ่งหามันก็ตั้งอยู่แล้วค่ะในชีวิตทุก moment ถึงแม้ว่ามันจะเป็นความเครียดหน่อยเป็นความลำบากหน่อยมันก็สามารถเป็น joy ได้หลายคนจะงงว่าอะไรทำไมไอ้พวกไปวิ่ง trail อยู่ในเขาเนี่ยมันสุขยังไงอ๋อทางก็ลำบากร้อนก็ร้อนเดินขึ้นเขาลงเขาเหนื่อยจะตายไอ้สิ่งเหล่านั้นหลายคนบอกว่านั่นไม่ใช่ความสุขแต่มันก็มี pleasure มันก็จะมีความแบบสุขใจบางอย่างในหนทางที่มันขรุขระแคบปีนไต่ไม่สะดวกสบายคือนี่คือเป็นภาพเป็นเป็นเหมือนความเปรียบเปรยให้รู้ว่าจริงๆชีวิตที่เราใช้กันอยู่ตรงนี้ค่ะจริงๆความสุขมันก็ตั้งอยู่ตรงนี้เพียงแค่เราแค่เข้าใจว่าเออทุกอย่างมันมีรสชาติของมันแล้วเราก็แค่จอยรสชาติของมันมันเหมือนอาหารบางคนจะแบบจะล็อกสเปคเอาไว้ว่าอาหารที่อร่อยคือต้องรสชาติหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเท่านั้นพอไปกินร้านที่มันไม่ออกมาเป็นหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าไม่อร่อยไม่จอยไม่กินไม่จอยแต่ถ้าเราไม่ได้หมกมุ่นหาความสุขแบบที่เป็นแพ็กเกจที่เราเป็นภาพจำแบบนั้นแล้วก็เห็นทุกอย่างได้บางทีความสุขอาจจะโผล่มาด้วยกันที่แบบโอ้แม่เจ้ารสชาติอะไรประหลาดแท้ไม่เคยกินน่าสนใจอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นบางทีการที่เรามุ่งโฟกัสและเข้าใจว่าต้องเกียร์ชีวิตให้ได้แต่ความสุขบางทีมันก็จะไปกั้นกั้นความสุขด้วยตัวของมันเองได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นก็เลยคุยกันนะคะแล้วบางทีอารมณ์หลายอย่างเนาะคือเรากำลังจะคุยว่าการที่เรายิ่งหมกมุ่นกับความสุขมันทำให้เราเสียอะไรไปบ้างมันทำให้เราเสียโอกาสที่จะเข้าใจรสชาติความเป็นมนุษย์ผู้ซึ่งบางครั้งก็มีอารมณ์ฝั่งลบจริงๆไม่ค่อยอยากเรียกฝั่งลบแต่พูดให้เข้าใจตรงกันคือเรามักจะแบบพูดว่าอะไรที่มันเป็น positive เป็นอารมณ์บวกเนี่ยฉันจะแบบโอบกอดแล้วนี่แหละอืมฉันชอบมากเพราะฉะนั้นอะไรที่เป็นอารมณ์ลบอารมณ์ลบเนี่ยฉันจะแบบไม่อยากมองมันฉันอยากจะโฟกัสที่ความสุขเราก็เลยพลาดโอกาสที่จะรู้ว่าไอ้รสชาติของไอ้ฝั่งโน้นเนี่ยค่ะ อืม มันเป็นยังไง มัน เราไม่ได้รู้จักอีกโซนหนึ่งไปเลย นี่คือสิ่งที่เราอาจจะพลาดได้ แล้วก็สองก็คือ บางทีเราอาจจะตั้งเป้าหมายกับสิ่งที่มันอาจจะไม่ได้เป็นความสุขของเราอะ แล้วเรารู้สึกว่าเราทำแทบตายก็ไม่เห็นจะได้อะไรอย่างที่อยากได้อยู่ดี เช่น บางคนเข้าใจว่าถ้าฉันเรียนคณะที่ ที่ ที่ได้งานดีๆ แต่งงานมีครอบครัวที่ดี มีลูก มีฐานะที่ดี มี มีคู่ชีวิตที่ ที่ถูกต้อง ทั้งหมดเนี่ย ถ้าทำได้แบบเนี้ย ทั้งหมดจะเท่ากับความสุข เพราะว่าเรียนรู้มาจากแพ็กเกจบางอย่างที่ ที่ซึมซับมา และสุดท้ายคือ โห ทุกกระจุยทุกอย่างไม่ได้ดั่งใจ แล้วก็จะเข้าใจว่าชีวิตเราล้มเหลว แล้วเราก็แบบเหมือน เหมือนมันเฟลไปทุกอย่าง เพราะฉะนั้นนี่อาจจะเป็นสิ่งที่เราพลาด พลาดที่จะจอยกับ กับ กับความสุขในแบบของใครของมัน เพราะฉะนั้น แต่ว่ามันก็เป็นเรื่องที่แบบ ก็ไม่ คือจริงๆไม่ได้บอกว่าความสุขมันแย่นะคะ ใครบ้างไม่ชอบสุข เออ ถ้าแบบ บางคนก็เป็นสายสุขนิยมจริงๆ ก็คือแบบอยากทำแต่เฉพาะสุขๆเงี้ย แต่แค่จะบอกว่าการที่เรามุ่งมั่นตัดช้อย ถ้ามันไม่สุขก็จะไม่ทำ มันก็อาจจะทำให้เราพลาดโอกาส แต่ถ้ายืนยันว่าตัวเองอยากจะได้ความสุขในชีวิตเนี่ย เราจะทำยังไง ที่เราจะไม่ดูออกไปอยู่ในโซนหมกมุ่นมากเกินไป หนึ่งก็คือเราควรจะรู้ไหมว่าเฮ้ยความสุขเราคืออะไร คือเพื่อนเขาไปนั่งกินข้าวพร้อมหน้าพร้อมตาที่บ้านแล้วเขาสุข แต่เราไปนั่งตรงนั้นโคตรเครียดเลย <laughs> นั่งแบบ เมื่อไหร่เวลานี้มันจะหมดไปสักที มันก็อาจจะเป็นไปได้ หรือบางทีการได้ไปเที่ยวทะเลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ บางคนก็บอกว่าโอ้แบบเที่ยวทะเลเป็นเวลาแห่งความสุขสำหรับบางคนคือแบบโหนี่คือแบบอะไรเนี่ย นี่มันแบบ นี่มันเปลืองเงินมากเลย นี่มันเครียดจะแย่อยู่แล้ว นี่มันแบบเอาเวลามาทำอะไร นึกออกไหมคะ ความสุขคนอื่น ความสุขของเราหน้าตาไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเรา เรา เราน่าจะเป็นคนแรกๆที่จะระบุได้ว่า เฮ้ย ความสุขในแบบของเรา มันคืออะไร แล้วก็ไม่อนุญาตให้ใครมาพรากมันออกไปจากเราได้ แล้วก็สองก็คือ รู้ว่าอะไรจะทำให้เรามีความสุข ในแบบของเรา แล้วเราก็ทำมัน โดยที่คนอื่นเขาจะมาบอกว่ามันไม่ใช่ยังไง มันก็ ก็เป็นเรื่องของเขา ไม่ใช่เรื่องของเรา แล้วก็ลองตั้งคำถามกับ กับความสุขอีกทีก็ได้ค่ะ เพราะว่าบางคนหงุดหงิด เมื่อไหร่จะสุขสักที เมื่อไหร่จะมีชีวิตที่ดีสักที สุขกับชีวิตที่ดีไม่ใช่ ไม่ใช่เครื่องหมายเท่ากับ ไม่สุขคุณก็ยังมีชีวิตที่ดีค่ะ ใจเย็นๆ บางคนเริ่มท้อ โอ้โห มันทุกข์นานจังเลยอะ แบบผ่านโควิดมา คือแบบเนี่ย คือถ้าเป็นถังเนี่ยตอนนั้นนอนอยู่ก้นถังแล้วเห็นภาพ แล้วก็มองเงยขึ้นไปตรงปากถังว่าแบบ เออ เมื่อไหร่ฉันจะขึ้นเฮือกไปตรงนั้นสักที ทำไมชีวิตฉันแย่จัง หายใจเข้าลึกๆนะคะ การที่เราทุกข์นอนอยู่ก้นถังตกตะกอนอยู่แบบนั้น ไม่ได้แปลว่าเรากำลังมีชีวิตที่ไม่ดีนะคะ เรายังมีชีวิตที่ดีได้อยู่ถึงแม้เราจะนอนอยู่ก้นถังแล้วก็ไม่ได้สุขมากก็ตาม เพราะฉะนั้นชวน double check อย่างเดียวเลยค่ะ เพราะว่าความสุขที่สมบูรณ์แบบที่เราเห็นในภาพของการตลาด หรือภาพที่คนอื่นเขาสร้างกันมา มันมันอาจจะไม่ได้มีอยู่จริงจริงๆ แล้วบางทีเราจะค้นพบว่าเราอาจจะวิ่งหาอะไรบางอย่างที่มันไม่มีอยู่จริง แล้วเราก็เหนื่อยมากเลย แล้วเราก็ท้อแท้ อืม มัน มันเป็นภาพหลอกอยู่เยอะเหมือนกันนะคะ รวยแล้วจะมีมีความสุข ถ้าประสบความสำเร็จแล้วจะมีความสุข ถ้าแต่งงานกับคนที่ถูกต้องแล้วชีวิตจะมีความสุข ถ้าได้ทำงานที่ใฝ่ฝันแล้วจะมีความสุข ถ้าอะไรแบบเนี้ย เฮ้ย มันอาจจะไม่ได้เป็นแบบนั้นก็ได้นะคะ มันอาจจะไม่ได้เท่าแบบนั้นก็ได้เลย เพราะฉะนั้น คนที่วิ่งหาความสุข โดยที่ไม่รู้ว่าตัวเองต้องการอะไรหรืออะไรคือความสุขของตัวเองเนี่ย มันเหมือนเราวิ่งจับอะไรก็ไม่รู้ค่ะ ขึ้นมาทักคือกลัวเหนื่อยกันเฉยๆ คือหาความสุขหาได้ค่ะ แต่ถ้าเหนื่อยมาก แล้วก็วิ่งคว้าแล้วมันหาย มันหาย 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 มันอาจจะได้ถึงเวลาที่จะตั้งคำถามว่า เฮ้ย เราวิ่งหาอะไรแฮะ ความสุขมันไม่ได้เป็นฟอร์มทั้งหมด มัน มันออกแบบเองได้เลยค่ะ หรือจะไม่ต้องเอามันเลยก็ได้ มันก็ยังเป็นชีวิตที่ดีได้เหมือนกัน